ก้าวสำคัญก้าวใหญ่ของนักแสดงคนนี้ครับ Joseph Quinn นะครับ คือคนที่รับบทเป็นเอ็ดดี้มันสันในซีรีส์ The Stranger Things ซีซั่นที่ สี่ ซีซั่นล่าสุดนี้นั่นเองนะแล้วก็ใครหลายๆคนก็ประทับใจกับการแสดงของ Joseph Quinn เหมือนกันนะ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ประทับใจกับฝีไม้ลายมือการแสดงของ Joseph Quinn พอสมควรเลย ซึ่งตอนนี้มันมีข่าวออกมานะครับว่าตัวของ Joseph Quinn เนี่ยกำลังเจรจามารับบทนำในหนังภาคแยกของ A Quiet Place นะครับในชื่อว่า A Quiet Place Day One ครับ
Film Forces SHOT NEWS
หลังจากที่ตัวของ Joseph Quinn นะครับได้มีการโชว์ฝีไม้ลายมือจนทำให้แฟนๆของ Stranger Things เนี่ยหลงรัก Joseph Quinn นักแสดงเจ้าของบทบาทของเอ็ดดี้มันสันนะครับหลายๆคนก็ประทับใจอย่างมาก แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวของเขาเนี่ยไปเตะตากับทีมงานของ A Quiet Place Day One ด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็เลยทำให้ตัวของ Joseph Quinn เนี่ยครับกำลังเจรจาที่จะมารับบทนำใน A Quiet Place Day One ครับเรียกว่าเป็นการเตรียมตัวขึ้นจอเงินคว้าใจคนดูอีกครั้งกับการรับหน้าที่ในการดำเนินหนังภาคแยกในดินแดนไร้เสียงเรื่องนี้นะครับร่วมกับรูบิต้ายองโกซึ่งเรื่องราวของ A Quiet Place Day One นะครับมันจะเป็นเรื่องราวของดินแดนไร้เสียงในวันแรกที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับตอนที่หลายๆคนยังไม่มีใครรู้เลยครับว่าการที่มีไอสัตว์ประหลาดหูดีพวกนี้มันปล่อยออกมามันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องจัดการอย่างไรบ้างมันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตอย่างไรบ้างโดยที่ในภาคนี้ได้ผู้กำกับอย่างไมเคิลเซอร์นอสกี้นะครับจาก Pig ครับผมเป็นการปลุกชีพของคุณนิโคลัสเคจนะฮะกลับมาให้รู้เลยว่านิโคลัสเคจเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่เล่นหนังตลกตลกตลกกะโหลกกะลานะครับเป็นคนที่เล่นหนังดราม่าได้ดีมากๆอีกคนหนึ่งตอนนี้นะฮะจะมารับหน้าที่กำกับ A Quiet Place Day One ครับผมซึ่งมีการอ้างอิงไอเดียนี้มาจาก John Krasinski นะครับผู้กำกับในภาคหลักถึงแม้ว่าจะไม่ได้มานั่งแท่นกำกับภาคแยกด้วยตัวเองแต่เขาก็จะมารับหน้าที่อำนวยการสร้างร่วมกับ Michael Bay ด้วยเหมือนกันนะฮะอย่างไรก็ตามตอนนี้ A Quiet Place Day One มีการวางกำหนดฉายวันที่มีการวางกำหนดฉายไว้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม ที่อเมริกานะครับถ้าเข้าที่ประเทศไทยเมื่อไหร่ได้กำหนดการแน่นอนอย่างไรหนึ่งในแฟรนไชส์นี้นะครับเป็นแฟรนไชส์ที่สร้างความระทึกขวัญสั่นประสาทแล้วก็แม้แต่เสียงป๊อปคอร์นเสียงการดูดน้ำหรือแม้แต่เสียงหายใจในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันก็ทำให้บรรยากาศในการดูหนังเรื่องนี้เปลี่ยนแปลงไปด้วยเหมือนกันนะครับหนังที่ดูในโรงภาพยนตร์และต้องเงียบที่สุดโดยไม่ให้เกิดเสียงอะไรขึ้นเลยในโรงภาพยนตร์เนี่ยผมว่ามีแต่เรื่องนี้นี่แหละครับ A Quiet Place ดินแดนไร้เสียง เรื่องนี้การันตีความระทึกขวัญ ใครยังไม่เคยดูนะครับ คุณโคตรจะพลาดหนังที่ดีที่สุดในโรงภาพยนตร์เรื่องนี้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel